สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องกฤติยาคนเลี้ยงวัวนะจ้ะ ก็สิพามาเล่าถึงประสบการณ์ของการทับโตเนาะจ้ะ งัวทับโตข้อดีกับข้อเสียมันเป็นจั่งใดนะจ้ะ แล้วเรามาเว้าข้อเสียก่อนเนาะจ้ะ ว่ามันได้หยังมา ก็ข้อเสียอย่างเลยก็คือว่าหนึ่ง ถ้าเรามองเนาะ งัวพ่อพันธุ์นี่เพิ่นก็รับจ้างไปผสมพันธุ์กับตัวนั้นตัวนี้ มันอาจจะติดเชื้อ ติดเชื้อเนาะจ้ะ ถ้างัวตัวใดมีเชื้อ มันก็สิเฮ็ดให้มาติดงัวเราง่ายเนาะจ้ะ นี่ก็คือข้อเสียของการทับโต ข้อดีเพิ่นก็คือว่า มันมีโอกาสติดสูงกว่าทับหลอดเนาะจ้ะ เพราะว่าน้ำเชื้อมันหลายกว่าหลอดเนาะ มันก็มีโอกาสติดสูงกว่ากัน เดี๋ยวนิกสิเว้าเรื่องงัวนิกให้ฟังเนาะจ้ะ เพราะว่างัวตัวนี้เพิ่นทับโตมา กะเริ่มแรกเลยจ้ะ งัวนิก เพราะว่านิกสังเกตอยู่ประจำ อันงัวแม่นี่ ก่อนเพิ่นสิทับเพิ่นบ่เป็นหยังเด้จ้ะ เพราะว่าโรคนี้ก็คือว่า เขาเอิ้นอิหยังก่อ โรคยูเรียพลาสม่าเนาะจ้ะ ก็คือมันเป็นตุ่มใส ตุ่มแดงๆ ตุ่มใสๆ อยู่อวัยวะเพศของเพิ่นเนาะจ้ะ ก่อนสิทับนี่ นิกก็เช็คเบิ่งอยู่จ้ะว่างัวตัวนี้มันบ่เป็นหยัง มันบ่มีเนาะ พอทับโตแค่นั้นล่ะจ้ะ มีเลย นิกสันนิษฐานว่าอาจจะติดเชื้อกับพ่อพันธุ์เนาะจ้ะ พ่อพันธุ์ กะสิมาเล่าเรื่องว่า ถ้างัวเราติดยูเรียพลาสม่านี่ เราสิรักษาจั่งใด และแก้จั่งใดเนาะจ้ะ สำหรับงัวนิก นิกก็สังเกตตลอดเนาะจ้ะ ตอนที่แรกเพิ่นบ่ทันได้ผสมพันธุ์เพิ่นก็บ่ติดเนาะจ้ะ แต่เพิ่นมาติดนำตัวผู้ นิกคิดว่าต้องติดนำตัวผู้นั่นล่ะ เพราะว่าเอาเพิ่นมาทับ หลังจากนั้นก็มีเลยจ้ะ อยู่ในอวัยวะเพศเพิ่นก็เป็นตุ่มแดงๆ นิกกะมือใหม่เลี้ยงงัวเนาะจ้ะ นิกกะเข้าไปหาความรู้ในยูทูบ เขาเจ้าแก้จั่งใด โรคนี้รักษาจั่งใดเนาะจ้ะ นิกก็เอายาม่วงของเรานี่ล่ะจ้ะ ฉีดเข้าไปอยู่ผนังเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ ฉีดเข้าไปประมาณ ของนิกมันอาการมันเริ่มแรกเนาะจ้ะ ฉีดเข้าไปประมาณ 4-5 มื้อ หรือว่านี่ล่ะจ้ะ 4-5 มื้อ อาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะจ้ะ ก็รู้สึกว่าทีแรกนี่ก็ลุ้นอยู่ว่ามันสิหายบ่ มันสิเป็นหยังกับงัวเฮาบ่จั่งซี้นะ ว่าของนิกมันก็อาการแรกเริ่มเนาะจ้ะ กะนิกเฮ็ดอยู่ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง ฉีดแต่ละเทื่อเนาะจ้ะ ฉีดเข้าไปในอวัยวะเพศเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ ฉีดยามมื้อเช้ายามมื้อแลง ปรากฏว่าเพิ่นหายแล้วจ้ะ ตุ่มใสๆ ตุ่มแดงๆ น่ะ ก็บ่มีเลยจ้ะ ก็บ่รู้ว่าสิหายแท้จริงบ่ แต่ก็ดีใจอยู่จ้ะ เพราะว่าเพิ่นบ่มีตุ่มฝอยๆ แล้ว ตุ่มใสๆ ตุ่มแดงๆ อยู่นั่นเนาะ กะนี่ก็ใช้ยาม่วงนี่ล่ะจ้ะฉีด บางคนก็ใช้ยาเหลืองฉีดเนาะจ้ะ แต่ว่านิกบ่มียาเหลือง นิกก็เลยเอายาม่วงนี่ล่ะจ้ะ ฉีดเข้าไปให้เพิ่นยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเนาะจ้ะ ก็ปรากฏว่าเพิ่นหาย ค่ะ นี่แหละจ้ะ ก็มาเว้าเรื่องการผสมโตมันเป็นจั่งใด ข้อดีข้อเสียมันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮามองก็คือว่าโตผู้เนาะจ้ะ เพิ่นก็ไปรับจ้างทับอยู่บ้านนั่นบ้านนี้เนาะจ้ะ ก็มันก็มีโอกาสให้ติดจ้ะ ถ้าเฮามองก็คือว่าเหมือนคนนี่นะจ้ะ ก็เหมือนแบบถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นแบบหลายเมียไปจั่งซั้นก็ หรือว่าซ้ำซ้อนจั่งซี้นะจ้ะ ถ้าชาวบ้านเขาเจ้าเว้ากันเนาะ ก็นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับประสบการณ์ของนิก ที่ว่าเจอมาก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะ ยูเรียพลาสม่า นี่แหละจ้ะ อาจจะเว้าชื่อผิดชื่อถูก ก็ขออภัยแหน่เด้อพี่น้อง กะจั่งใดกะเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงงัว สู้ต่อไปจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า